น้องแมว แมวจ๋า แมวจ๋าอืมอืม อ่ะเอาลงหน้ากล้องหน่อยลูกอ่ะ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลเอ้ยไปแล้ว
ใจใจอยู่ที่ภูเก็ตจ้ะ ไม่ไปไหนแล้วมั้ง อยากได้บ้าน อยากหาบ้านเจอบ้านที่ว่า เอ่อ มีพื้นที่ให้ปลูกผักด้วยเนาะ แต่แถวๆนี้คงหาไม่ได้ค่ะเพราะว่าแพง ก็ยังแพงอยู่ถึงไม่มีอ่า นักท่องเที่ยวเยอะ มาจ้ะพามาดู สระนี้จ้ะนี่ คิดว่าสามีไม่หยุดซะแล้วเมื่อกี้แหมพอเห็นที่ออกกำลังกายแกหยุดหยุดปุ๊บเลยจ้ะ <laughs> หยุดแบบไม่ต้องบอกเลยอัตโนมัติ นู่น ตรงดำๆนั่นเมื่อก่อนก็จะไปนั่งตกปลาจ้ะ อุ้ยมีหอยอะไรเยอะแยะเลยนะ ไม่ใช่หอยจุกแจงบ่ หอยจุกแจงโอ้ยเรียกไปงั้นแหละไม่รู้ว่าจุกแจงคืออะไร <laughs> นี่จากตรงนี้เขาทำเป็นเกาะนะเมื่อก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะเป็นเกาะเล็กๆเอง นี่ แล้วเขาเอาดินมาถมแล้วก็ปลูกต้นโสนเพิ่ม เลยทำเป็นอ่า เป็นเกาะขึ้นมาเกาะย่อมๆเมื่อก่อนนี่แบบธรรมชาติค่ะแล้วก็จะมีอ่าต้นต้นกงกลางป่ะขึ้นเป็นบางต้นเนาะมีหอยดำอ่า โอ้ยเนาะปูดำค่ะเขาคนเขามาจับปูดำแล้วก็กุ้งก็มีนะคะเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นคลองเนาะคล้ายๆคลองเลยหญ้าขึ้นเต็มค่ะไม่ได้เป็นเขื่อนแบบนี้ นี่ แต่ก็ ยังสวยค่ะ ตราบใดที่ว่านักท่องเที่ยวอย่างเราๆเหรอที่อยู่เนาะสามารถเข้าได้โดยที่เขาไม่เรียก เรียกปรับเงินหรือไม่เรียก เอ่อกวนอ่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ถือว่ายังสวยอยู่ เนาะธรรมชาติยังยังยังเหลือให้เห็นเยอะจ้ะ นี่ นี่ก็คือยังยังอยู่ที่ในหานนะคะอ่าวในหาน ยังไม่ถึงพรหมเทพ <laughs> พอดีคุณสามีเลี้ยวเห็นตรงนี้ค่ะโอ้โหแบบนี้นะเป็นที่ดึงดูดใจดูเขาสร้างใหม่ นี่ เมื่อก่อนไม่มีนะคะตรงเนี้ย สามารถวิ่งออกกำลังกายแล้วมาออกกำลังกายได้เลยค่ะ นี่ ไปค่ะไปชมด้วยกันดูสิว้าว อุ้ย แต่ถ้ามาออกตอนแดดเปรี้ยงๆนี่ก็คือสงสัย ก้นไหม้ค่ะ เนาะเราต้องมาเช้าๆไม่งั้นก็คือตอนเย็น โอ้โหสวยค่ะสวยขอปรบมือให้อ่า ปรบมือให้ พนักงานหรือว่าแหล่ง แหล่งบำรุงเนาะ โอ้ยถ้าวิมลพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยค่ะไม่ได้เรียนหนังสือ เลยจับต้นชนปลายเอ่อ ภาษาไม่ค่อยถูกค่ะ ขอปรบมือให้จริงๆค่ะ เนี่ยเขาทำได้สวยถ้าให้สามารถให้ทุกคนเข้ามาออกกำลังกายได้ถือว่าเอ่อยอดเยี่ยมมากค่ะ น่าภูมิใจ นี่ หนุนดูสิคะ โอ้โห ซ้ายขวา ซ้ายขวา <laughs> หมุนใหญ่เลย <laughs> สวยค่ะดู ใหญ่ด้วย มีหลากหลายแบบจะให้เลือก มีที่นั่งให้ด้วย ว้าว ขอชื่นชมจริงๆค่ะ การที่เราจะ พูดหรือว่าใครแต่ละแต่ละอย่างเราก็ต้องดูด้วยเนาะว่า ตรงไหนที่ว่าเรา แหมรถจะได้ อันไหนที่เรา เขาทำให้เราได้ชื่นชม เราก็ควรจะปรบมือและยกนิ้วให้นะคะ ส่วน อย่างเช่นว่าขยะคนที่มาเอาขยะทิ้ง ทิ้งทั่วอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ช่วยกันดูแลความสะอาดก็คือ ก็อยากให้ช่วยดูแลนะคะ บุหรี่ก็ช่วยให้สูบเป็นที่เป็นทางเนาะ เพราะว่าก็มีคนที่เขาแพ้กลิ่นบุหรี่ค่ะ นึกถึงใจเขาใจเรา ในเมื่อเราสูบแล้วเราก็พยายามที่ว่าจะไม่ให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อน สวยมากค่ะ ต้องปรบมือให้ หน่วยงานของรัฐจริงๆ นี่ สวยค่ะ โอ้โหดูดิ โอ้โหสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายภาพ จะถ่ายภาพติดเอาไว้ให้ดูด้วย ช่วงนี้ดีมากค่ะ ไม่ค่อยมีคน ก็ไม่ใช่ว่าจะใจดำกับแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะก็เข้าใจกันในช่วงนี้แต่ว่า หลายคนหลายท่านอยู่เหมือนกันที่ว่าทำอย่างเดียวแค่ผลกำไร แต่ไม่ได้นึกถึง ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ก็ อยากให้ ปรับความคิดใหม่นะคะเนาะช่วยกันปรับความคิดใหม่ในเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว เราเก็บเงินจากเขาเราก็ช่วยรักษาความสะอาดให้ดูให้ดูสวยงาม เขาจะได้กลับมาเที่ยวบ้านเราบ่อยๆจ้ะ เนาะช่วงนี้ก็ติดโควิดก็เข้าใจกันเนาะจ้ะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชม และมาส่งกำลังใจให้กันเสมอ Weemon Bansuon ก็จะค่อยๆแวะเวียนไปเหมือนเดิมนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยังยุ่งยุ่งอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตราบใดที่ว่าเรายังไม่มีบ้านมันก็ยังยุ่งอยู่เนาะย้ายแต่ละที หรือว่าไปไหนแต่ละทีมันก็ต้อง เหนื่อยค่ะเหนื่อย เนาะแต่ก็จะไปให้กำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับถึงแล้วค่ะ แหลมพรหมเทพ มาจ้ะมาเที่ยวแหลมพรหมเทพด้วยกัน ดูนะคะ แหลมพรหมเทพ นะคะ เป็นระยะ อีกนิด <laughs> นี่นะคะ No smoking no alcohol สุดยอดค่ะ แหลมพรหมเทพ ถ้ามาช่วงตอนตอนเช้าเนาะตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็นๆค่ะ ถ้าอากาศดีมาชมตะวันตก กับตะวันขึ้นสวยมากค่ะ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ เลยค่ะตรงนี้ แหม นกเอี้ยงก็ได้ เอียง เอียงเอียง ทำไมโอสโมมาถึง คอเอียงอย่างเงี้ยเอียงเหมือนกันคนถือเลยอะ โอเค เฮ้ยขึ้นแค่นี้ก็หอบแล้ว นี่จ้ะ อ้าวขึ้นลงขึ้นลง ขาปวดหัวเลยเดี๋ยวไป นี่ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนจ้ะ เอาหันมาแป๊บนึง หรือว่าเวลาเราหมุนเร็วอุ้ยหอมปลาเค็ม <laughs> หอมปลาเค็ม โอเค ปะครับไปมุมนู้น แดดกำลังจ้าเลยจ้ะ ก็ มาแค่สามวันเนาะจ้ะ มา มาเยี่ยมชมแล้วก็มา มาดู เขาเรียกอะไรอะ มาดู พื้นที่ไว้ <laughs> มาดูไว้จ้ะ โอ้ ตรงนี้น่านั่งจ้ะเย็นดี นะ นี่ จะทำใกล้ๆศาลา อืม น่านั่งมากค่ะตรงนี้ นู้น จุดตรงนี้คือแหลมพรหมเทพนะคะแหลมพรหมเทพ สวยไหมคะทุกคน น้ำสีฟ้าครามเลยค่ะเขียวเขียวครามเขียวปนฟ้า เขาทำได้สวยค่ะดอกไม้กำลังบานสะพรั่งเลย นี่ นี่จ้ะ เหมาะมากเลยค่ะช่วงนี้สำหรับมาพักสมองเนาะ ตรงไหนชุมชนแล้วก็ อย่าไปเดินติดคนมากเนาะห่างระยะเวลาหน่อย โอเค ฮะ เอาลง เฮ้ยเด็ก
Irgendwie meine ich am
เอาลง
Marti.
อ่า เดี๋ยวเวลาคนไม่มีสมองเราก็มีสมอง โอเค โหแดดเปรี้ยงเลยจ้ะ
นี่ร้อนกว่าปัตตายา
อ่าฮะ ภูเก็ตร้อนร้อนกว่าพัทยาเนาะ แต่ว่าทะเลเนี่ยจะสวยกว่า ทะเลและหาดทรายเนี่ยจะสวยจะจะละเอียดกว่า อย่างนี้แหละ ประเทศไทยเป็นประเทศที่โอบล้อมไปด้วย น้ำทะเลเนาะอุดมสมบูรณ์ค่ะ เราเลือกได้ <laughs> นี่จ้ะ เจ้า พระเจ้าอยู่หัว องค์ที่สิบเนาะ กับพระชายา โอ้โหร้อนสุดๆ โอเค ช่วงนี้ก็ ดูเอียงๆไปก่อนจ้ะ <laughs> ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย ฮะ ทำไมเจ้าเอียงจัง ไปจ้ะ อือฮึ โอเค นี่จ้ะ ห้ามนั่งนะ ศาสนาไหนไหนก็เข้ามาดูได้เนาะ นี่จ้ะ เชื่อกัน ก็แตกต่างกันไป สิ่งสำคัญคือเป็นคนดีช่วยกันรักษาความสะอาด มีน้ำใจให้กันก็ ถือว่า สุดยอดของมนุษย์แล้วจ้ะ นั่นโอ้ยร้อนจ้ะร้อน เดี๋ยวว่ามนต์บ้านสวนก็จะ พยายามเดินมุด เดินมุดแสงแดด แดดเปรี้ยงมากค่ะ อาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะคะ ร้อนจ้ะ นี่ โชคดีนะเนี่ยข้างบนนี้ยังมีต้นไม้ ให้อ่าเข้ามาหลบมุมหน่อย นี่จ้ะ โอเคนะ ไปค่ะ ลงไปข้างล่างกัน ลงไปอีกแถบนึงนะตรงอ่า ไปตรงแหลมพรหมเทพจ้ะ <laughs>
มานี่ครับ
ไปค่ะ โอ้ย ครั้งนี้ก็เดิน มาแหลมพรหมเทพ มาค่ะทุกคนมาเที่ยวแหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพค่ะแหลมพรหมเทพ นี่ Weemon Bansuon ก็จะเดินไปตรงจุดแหลมพรหมเทพแล้วนะคะ ต้นกำเนิดของแหลมพรหมเทพค่ะจะยื่นออกไป นอน แต่ตรงนี้ ลงไปไม่ได้นะมีร่มอยู่ เดี๋ยวเราไปตรงจุดตรงนู้นแล้วกัน พอจะมีร่มเดี๋ยวจะลงไปถ่ายข้างล่างอ๋อเขามีทางจ้ะไป ไปค่ะ เห็นข้างหลังเด็กก็ไม่เท่าไหร่มั้ง โอเค นี่จ้ะถึงแหลมพรหมเทพแล้วนะคะ ตรงนี้จุดที่มาแหลมพรหมเทพจ้ะ โอเคค่ะทุกคน Weemon Bansuon ขอ กลับกล้องหน่อยเนาะ <laughs> ขอกลับกล้องก่อนนะคะ นี่จ้ะ แหลมพรหมเทพนะคะนู่นตรงปลายเลย ร้อนมาก ข้างล่างมีคนเยอะก็เลยไม่ลงไปดีกว่า อยู่ตรงนี้ก็เห็นเนาะ อาจจะได้ยินเสียงเบาหน่อยนะคะเพื่อนๆเสียงชักจะแหบแล้วค่ะเพราะว่า ร้อนๆด้วยเนาะ น้ำก็ไม่ค่อยดื่ม กลัวจะไม่ได้ถ่ายน้ำเนิ้มลืมดื่มมือ <laughs> ลืมดื่ม นี่จ้ะ Das ist แหลมพรหมเทพ wunderschön โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ Weemon Bansuon ก็ขอจบแต่เพียงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ชมจุดนี้เสร็จก็จะ ขับรถเข้าตัวเมืองภูเก็ตจ้ะ นี่จ้ะไปดูซิว่าในเมืองภูเก็ต จะ คลึกครื้นแค่ไหน ขอปิดกล้องก่อนนะคะเสียงเด็ก บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ